งวงมะพร้าว เข้าไปนะครับ ก็ เรียบร้อยทุกต้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเอาไม่ทันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ต้นอินทผลัมสายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับที่มีปัญหา ด้วง งวงมะพร้าวเข้านะครับในปีที่ผ่านมานะครับ เข้าตรงโคนลำต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เจาะรูเข้าไปนะครับ ตรงโคนลำต้นที่มีรูปรากนะครับเห็นเสียก่อนนะครับ ตั้งแต่ไม่กี่วันนะครับวันสองวันนะครับเจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปในรูนะครับในรู ของ ด้วงงวงมะพร้าวนะครับหรืออาจจะมีรูอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่ ด้วงงวงมะพร้าวนะครับจะเข้าไปนะครับ เข้าไปก็ลึกประมาณสัก ห้าหกเซนนะครับหลายตัวนะครับหลายรูนะครับ อัดน้ำยาเข้าไปแล้วก็ ประมาณ วันสองวันนะครับก็ออกมาตายตรงโคนลำต้นนะครับ ทำให้มีปัญหานะครับในการออกจันทร์ในปี นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยให้บางจันทร์นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์ผสมเกสรติดยากนะครับในบางจันทร์นะครับ นี่ครับจันทร์เล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางจันทร์ก็ ติดดีนะครับ จันทร์นี้จันทร์ใหญ่นะครับ น้ำหนักจันทร์จันทร์นี้นะครับน่าจะ ประมาณสักสิบกิโลได้นะครับ นะครับ ก็ออกน้อยนะครับปีนี้นะครับ นี่ครับบางจันทร์นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม เกสรไม่ติดนะครับจันทร์ เล็กนะครับ ดูอายุจันทร์นะครับว่า กี่เดือนนะครับเข้าสีนะครับ จันทร์นี้นะครับ หนึ่งมีนาหกแปดนะครับหนึ่งมีนาหกแปดนะครับ เมษาพฤษภามิถุนา ก็ผ่านไปสามเดือนเศษๆนะครับ เข้าสู่เดือนที่สี่นะครับก็ เริ่มเข้าสีนะครับท่านผู้ชมสำหรับสายพันธุ์เวทฮานนะครับ ก็สามเดือนนะครับสามเดือนขึ้นไปนะครับ ลูกจะเข้าสีสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมอยู่ที่สามเดือนนะครับสามเดือนเศษๆนะครับ เริ่มเข้าสีนะครับ สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ มีความ กรอบหวานอร่อยนะครับระดับต้นๆ ของโลกเลยนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ สำหรับสายพันธุ์ทานผลสดนะครับท่านผู้ชม ลูกจะออกสี ชมพูนะครับ ชมพูอมแดงหรือว่าสีโอรสนะครับโอรสครับท่านผู้ชม ครับโอรสนะครับ นี่ครับเขาสีจะเป็นสีลักษณะสีออก ชมพูอมแดงนะครับ จากสีแดงก็ไม่ใช่นะครับ ออกเป็นสีชมพูโอรสนะครับหรือว่าสีโอรสนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ปลูกไม่เยอะนะครับปลูกไม่เยอะเท่ากับสายพันธุ์บาฮี เหลืองนะครับ ในประเทศไทยของเรานะครับ ทานผลสดนะครับสายพันธุ์ทานผลสด ที่ปลูกเยอะที่สุดก็คือ บาฮีเหลือง นะครับบาฮีเหลืองพอได้เยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอผลิตก็มีนะครับแต่ก็ ไม่ค่อย ได้ผลนะครับสายพันธุ์ไม่นิ่งนะครับสำหรับ ปลูกจาก เพาะเมล็ดนะครับจะกลายพันธุ์นะครับ อาจจะกลายดีหรือกลายมากกลายน้อยนั้น ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะกลายไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ผสมเกสรติดยากนะครับติดยากนะครับ เนื่องจากด้วงเข้านะครับด้วงเข้า แต่เอาทันนะครับถ้าเอาไม่ทันก็ คงเรียบร้อยนะครับ สำหรับด้วงงวงมะพร้าวถ้าได้เข้า ต้นไหนนะครับเพื่อตระกูลปาล์ม ถ้าเข้าไปอยู่ในแกนกลางลึกๆนะครับวางไข่นะครับตัวอ่อนก็จะ ดูดเอา น้ำเลี้ยงนะครับ หรือว่าอาหารนะครับที่อยู่ใจกลางลำต้นนะครับ ถ้าเข้าไป เยอะเข้าไปนานนะครับเป็นเดือนนะครับ รอดยากนะครับสำหรับต้นอินทผลัมหรือว่าพืชตระกูลปาล์มนะครับ ถ้าด้วงงวงมะพร้าว เข้าไปนะครับ ก็ เรียบร้อยทุกต้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเอาไม่ทันนะครับ ก็มาอัปเดตกันนะครับสำหรับ สายพันธุ์เวียดนามนะครับ ก็เริ่มเข้าสีแล้วนะครับสามเดือนขึ้นไปนะครับเข้าสีนะครับ สองอาทิตย์ได้มาเปิดถุงดูนะครับยังไม่เข้าสีนะครับ มาผ่านมาสองอาทิตย์นะครับเริ่มเข้าสีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับต้นนี้นะครับ ครับ เพราะว่าแยกหน่อออกไป ก็เยอะพอสมควรนะครับสิบกว่าหน่อนะครับ ครับก็จะมี ร่องรอยนะครับในการแยกหน่อนะครับ นะครับนี่ครับจุดแยกหน่อนะครับชม ถ้าไม่ ทาด้วยน้ำยาป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็ป้องกัน ด้วงนะครับ ด้วงชอบนะครับถ้ามีบาดแผลแบบนี้นะครับก็ กลิ่นของ บาดแผลนะครับ จะส่งกลิ่นไปเรียกด้วงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วงแรดด้วงงวงมะพร้าวนะครับ เข้ามารบกวน วางไข่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้อง ใช้ยาป้องกันนะครับกำจัดเชื้อราด้วยนะครับนะครับ พอราเริ่มขึ้นแล้วนะครับที่ครับ ครับรานะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ความสมบูรณ์ของ ต้นด้วยนะครับถ้ามีเชื้อรานะครับเชื้อรา เข้าตรงบาดแผลนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องป้องกันและกำจัด ให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อราเข้านะครับ ก็ทำให้ต้นนะครับหยุดชะงักนะครับ หยุดชะงักการเติบโตและอาจจะตายไปได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับสายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับที่มีปัญหาด้วงเข้านะครับตั้งแต่ ช่วง กลางฤดูฝนปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แต่เอาทันนะครับเอาอยู่นะครับแต่ก็ส่งผลให้ต้น ไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ออกจันมาบางจันผสมไม่ติดนะครับจันเล็กนะครับ บางจันก็สมบูรณ์ดีนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมก็ควรนะครับ ระมัดระวังนะครับหรือว่ามันดู ต้นอินทผลัมของท่านนะครับหรือว่าพืชตระกูลปาล์มนะครับ อย่าให้ ด้วงนะครับโดยเฉพาะด้วงงวงมะพร้าวนะครับเข้าไปวางไข่ใน ระบบรากนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะ มีช่องนะครับ นะครับมีช่องให้ด้วงงวงมะพร้าวเข้าไปวางไข่ในระบบรากนะครับตรงโคนลำต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะสร้างปัญหาให้กับ ต้นอินทผลัมหรือว่าพืชตระกูลปาล์มนะครับ ถ้าเอาอยู่ก็รอดแต่ส่งผลให้ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมถ้าเอาไม่ทันเอาไม่อยู่ก็ ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมสำหรับ พืชตระกูลปาล์มนะครับเมื่อด้วงงวงมะพร้าวเข้าไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ